น้องได้แนวกินแซ่บๆ ข่อยสิพาเอิ้นหมู่เจ้ากินข้าว มากินข้าวนำกันจ้า เอาคั่วหนู คั่วหนู นี่คั่วหนูพี่น้อง คั่วหนู อันนี้แกงเห็ดสมปี เห็ดรวมเลยจ้า นี่เห็ดสมปี เห็ดรวม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้แกงไก่บ้านเด้อจ้าพี่น้องนี่ แกงไก่บ้านเนาะ โอ้ย พี่น้องเห็นบ่เนาะ เอากินข้าวนำกันจ้า เดี๋ยวยายสมบูรณ์พากินข้าวเนาะ พาจะกินข้าว เอา หัวสักหัวขวมพี่น้องเอ้ย หัวสักหัวขวม กินข้าว กินข้าว เมนูที่ชอบ แกงเห็ดก็ชอบพี่น้อง คั่วหนูก็ชอบ แต่ถ้ามีแกงไก่บ่กินเลย แกงไก่ มีคั่วหนู แซ่บ ไฟเขาไปห่างบ่วงมา แซ่บพี่น้อง แซ่บ คั่วหนู หนูป่า กินข้าวถ่าหมู่ หมู่บ่ทันได้อาบน้ำ ยายสมบูรณ์มากินถ่าเนาะ คั่วหนูถ่า ไฟเขาอ่อมใส่ผักใส่ รสชาติจัดจ้านขนาดนี้พี่น้อง พริกหลอ พริกหลอ หอม แจ่วบ่ดี แจ่วบ่ดีสิสู้กันกับแจ่วหมูบ่ได้เนาะ จัดขนาดพี่น้อง กินถ่าเขาก็ถ่ากิน กินนำกันได้อจ้าเด้อ ผู้ใดกินหนูเป็น ไปกินหนูเป็นกินนำกันได้อจ้าเด้อ อันนี้มันแกงเห็ดรวม เห็ดสมปี ไผก็เก็บมาเพิ่นเอาใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บพี่น้อง หวาน แกงเห็ดก็หวานดี กลิ่นหอมของเห็ดธรรมชาติเนาะ ดอกน้อยๆ แกงเห็ดก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน คั่วหนูก็ฮ้อนพี่น้อง คนก็เลยสิฮ้อนตื่ม ดอกน้อยๆ เหนียว ยังแข็งๆ อยู่ หนูก็ขมดีพี่น้อง แกงเห็ดก็หวานดี แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มบ่ลงเลย โอ้ย พาพี่น้องกินข้าวกัน ดอกเห็ด ต้องกินทั้งน้ำมูกไหลพี่น้อง แซ่บหลาย โอ้ย แซ่บออกดังเลยพี่น้อง แซ่บออกดังเลย ออกมาแล้วเผ็ด เจอเลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้อ พากินขั่วหนูกับแกงเห็ดเนาะ เห็ดรวมแซ่บๆ นำกันจ้า